นะจ๊ะ ความหมายตามพจนานุกรมฉบับบราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2554 คำว่าจ๊ะ คือคำต่อท้ายคำเชิญชวน หลังคำว่านะ หรือสิ เช่น ไปนะจ๊ะ เชิญสิจ๊ะ หรือต่อท้ายคำถาม เช่น อะไรจ๊ะ เป็นต้น ในวัฒนธรรมไทยมีการใช้หางเสียงในภาษาไทยมากมายหลายระดับ ตั้งแต่ราชาศัพท์ เช่น พระพุทธเจ้าค่ะ เพคะ จนถึงระดับสามัญ เช่น จ๊ะ จ๋า ค่ะ ครับ สิ่งเหล่านี้เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของคนไทย ถือเป็นมารยาทในสังคมที่มีมาตั้งแต่เด็กจนโต ส่วนคำว่าจ๊ะ เป็นหางเสียงที่แสดงความสนิทสนม มักใช้กับคนที่คุ้นเคยกันพอสมควร เช่น นะจ๊ะ สำหรับมนุษย์เราให้ความสำคัญกับการสื่อสารทุกมิติ และดูเหมือนว่าอวัจนภาษาถูกใช้ให้ความสำคัญกว่าสิ่งอื่นใด อัลเบิร์ต เมราเบียน ศาสตราจารย์ที่ UCLA ให้ความหมายคือ ถ้าเราจะบอกใครสักคนถึงความรู้สึกของเรา เขาจะชอบเราหรือเชื่อเราจากคำพูด โดยมีน้ำหนัก 7% จากน้ำเสียง 38% และภาษากายถึง 55% เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการสื่อสารจึงเป็นความคาดหวังของคนฟัง หากสื่อสารดีทั้งคำพูด น้ำเสียง และภาษากาย จะเกิดความน่าเชื่อมั่นเชื่อถือมาก เพราะความรู้สึกเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะครับ แต่สำคัญกับทุกชาติทุกประเทศ เพราะการสื่อสาร อารมณ์ ร้องไห้ ดีใจ เสียใจ เป็นการสื่อสารที่เรียกได้ว่าเป็นภาษาสากล เพราะมนุษย์เราให้ความสำคัญกับการสื่อสารทุกมิตินะจ๊ะ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
นะจ๊ะ